เลยเลือกมา
กินแทนข้าวได้พูดง่ายๆ
อาจารย์พบพบอะไรในเซซามีนอาจารย์เจออะไรเป็นในฐานะนักวิทยาศาสตร์
ผมผมไม่ได้เป็นคนพบเซซามินเป็นคนแรกแต่ผมเป็นคนแรกที่นำเอาองค์ความรู้ทางชีวเคมีมาใช้ไขปัญหาบางอย่างที่ยังไม่มีใครเคยไขปัญหา
ครับ ครับ
เช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับ กระดูกอ่อน
ครับ
เสื่อมสลายกระดูกพวก โอ เอ ที่เขาเรียกว่า โอ เอ ข้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่วันนี้อยากจะอัปเดตก็คือเรื่องของเอ่อ
เออ งานวิจัยล่าสุดที่อาจารย์ทำมาคือ
ใช่ครับกำลังทำด้วยนะฮะ
ครับคืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
แล้วก็เพิ่งรายงาน ก็คือการเรื่องของการที่ มีงานวิจัย เยอะมากเลยที่บอกว่าเซซามินในงาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็น anti-cancer ได้ anti-cancer ก็คือต้านมะเร็งได้
เหรอ
แต่คนยังไขปัญหาว่ากลไกจริงๆของมันเนี่ย
มันต้านจริงไหมมันต้านจริงไหมใช่ไหม
มีอะไรบ้าง มันต้านจริงไหมกลไกมันคืออะไร
อาจารย์ก็เลยต้องไป study มัน
ต้องไป study มันต้องไปค้นคว้าวิจัยแล้วก็เอางานวิจัยว่าพิสูจน์ว่าเออมันเป็นกลไกตรงนี้จริงๆหรือเปล่า
ครับ ปรากฏอาจารย์ก็ลงมือทำ
ลงมือทำก็
และพบอะไรฮะอาจารย์พบว่า
เราค้นพบโดยการอ้างอิงผลงานวิจัยของ งานวิจัยระดับ Nobel Prize ปี สองพันสิบแปด นะครับคุณ
ค่ะ
ครับ
วิสาร คือเราค้นพบว่า นักวิจัยสองคนนั้นเนี่ยค้นพบว่ามะเร็งเนี่ยมันเก่ง มันมีการแสดงออกของโมเลกุล
อืม
พี ดี แอล วัน เนี่ยเยอะมาก
ครับ
เขาก็เลยสร้างยาที่จะไปลด พี ดี แอล วัน มันลดลงแล้วก็ มะเร็งเซลล์เม็ดเลือดขาวจะได้ไปกินมันได้
เดี๋ยวนะโทษนะอาจารย์คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
พี ดี แอล วัน คืออะไรเหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลุกลานเกราะกันไว้ก่อน
มะเร็งก็เข้าไปกินไม่ได้
เออไอไอ
ไอ้ไอ้เซลล์
ยาตัวอื่นสู้ไม่ได้
เซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
พยายามพยายามอ้างอิงจากการวิจัยว่าเขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อนเพื่อจะจัดการไอเซลล์มะเร็งในนี้
ครับโดยการใช้แอนติบอดี ครับ
ครับ
ผมผมก็เลยคิดว่าผมผมคงไม่ได้ไปสร้างแอนติบอดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เออมันต้องฉีด
ครับ ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะธัญพืชนี้ง่ายๆแบบเซซามินเนี่ยจะมีผลไหม ก็ก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณวิสาร
เออ ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ
ลองทำดู เราค้นพบนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยสามารถไปลดการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด เอ็ม ดี เอ เอ็ม บี สองสามหนึ่ง ในห้องแลบได้
คือหมายหมายความว่าไงไอ้ไอ้เกราะเนี่ยถูกทำลายไปเหรอฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากฮะ ถูกถูกไม่มีมันไม่สร้างขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์เอออันนี้ภาพเดี๋ยวเออขอดูภาพที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงตอนเซลล์มะเร็งแบ่งตัว
ครับ ครับ
เออขอ
เมื่อกี้มันเลยมาแล้วค่ะมันมีภาพค่ะ
นี่ อ๋อเซลล์มะเร็งแบ่งตัวอันนี้คืออะไรฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็เป็นเซลล์มะเร็งจะเห็นได้ว่าเซลล์มะเร็งก็จะถูกเม็ดเลือดขาวกินไป
ครับ
นะค่อยๆกินเข้าไปตอนนี้ เซลล์มะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะ พี ดี แอล วัน เนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะมันติดเกราะ
ค่ะ
มันติดเกาะ
เซซามีนเข้าไปทำลายเกราะมัน
ไปไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น
อ๋อ
แล้วก็จะมีภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็น
อันนี้เดี๋ยวโทษอาจารย์อันนี้
เป็นงานวิจัยของ
อันนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
โทษ ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ฮะเป็น
อันนี้คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลล์มะเร็ง
จ้องลงไปในเซลล์มะเร็งเลย
มันเป็นเซลล์จริง
อันนี้คะภาพนี้ใช่ไหมคะ
ภาพ
ๆใช่
ภาพนี้
นี้ครับ
ไหมอาจารย์มันเป็นเซลล์จริงๆมีตัวตนจริงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่ใช่อะไรเนี่ยเป็นภาพ
ไม่ใช่อันนี้คือเซลล์จริงๆ
เป็น
ครับ
จะจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจว่าเอ่อเราใช้เซซามินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับคุณวิสารคอยดูนะฮะ
เออ ครับครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง
เออ
จะเห็นนะฮะตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาว มันเข้าเข้าไป
เออ T cell นี่ไอ
รุมกิน
T cell นี่คืออะไร
เซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
อืม
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล์
เซลล์มะเร็ง
สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T cell ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็นเ
ค่ะ
นี่
ป็นภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โหที่ตั้งจริงๆไม่ใช่แอนิเมชันไม่ใช่กราฟิก
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิก
เซลล์ตัวจริงแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นเงี้ย
ไอ้ เป็นเป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer เซเว่น
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคาสิบแปดล้านบาทคุณวิสาร
อ๋อสมควรแล้วถ้างั้นภาพขนาดนี้สิบแปดล้านเป็นไงอาจารย์พอผลออกมาเป็นไงฮะตื่นเต้นไหมคนวิจัยตื่นเต้นไหมฮะ
สิบแปดล้าน ผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมาก
คืนนั้นไม่ไม่ได้นอนเลย
เพราะว่า เพราะว่าลองพวกเราลองคิดนะครับว่า นักวิทยาศาสตร์ Nobel Prize ใช้เวลาเป็นยี่สิบปี
ครับ
หากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีด
เออ
แต่ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวัน
ทดลองแล้วอาจารย์
ทดลอง ตีพิมพ์ paper แล้วด้วย
อาจารย์ มันลง paper ยังฮะ
เรียบร้อยครับ
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่